การแห่งนี้นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วก็การต่อยอดพัฒนาในการที่จะดูแลให้กับพี่น้องประชาชนค่ะท่านผู้ชมยกขาดีฉันจะไปพบกับพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐนะคะไปดูว่าแนวคิดแล้วก็วิสัยทัศน์ที่การบริหารจัดการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในจังหวัดนนทบุรีนั้น ง่ายสบายและที่สำคัญประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนค่ะนายก ผู้กำกับธงชัยเย็นประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะท่านขา
สวัสดีครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย ตั้งแต่เข้ามาปฏิบัติเนี่ยค่ะ
17 ปี
<laughs> ก็มีโอกาสที่ได้ทำงาน ต่อยอดตลอดใช่ไหมคะ
ครับ
จากเดิมที่ มีโครงการแล้วก็ต้องพัฒนาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆอันดับแรกท่านทำอะไรก่อน
ครับ การศึกษาของลูกหลานเป็นหลัก
ที่ท่าน
เพราะ
ตั้งปฏิฐานมาเลยใช่ไหม
ตั้งใจเลยเพราะว่า ตอนผมลาออกจากตำแหน่งผู้กำกับ ทั้งที่เหลืออายุราชการอีก12 ปี
โอ้ค่ะ
นะครับอยากติดในพลใจจะขาด ยอมรับเลยแต่
<laughs>
การทำงานของตำรวจเนี่ยการจับคนเข้าคุกเข้าตารางเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
จ้ะ
ถ้าจะแก้ปัญหาให้ถูกต้องแล้วต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ คือทำยังไงทำให้ทุกคนเป็นคนดีหมดผมเข้ามาสำรวจครูทั้งจังหวัดปรากฏว่าขาดอยู่ 1,400 อัตรา
โอ้โห
นะครับผมก็เรียกเจ้าหน้าที่มาถามว่าผมถามทางเขตว่า ถ้าได้ พอครบชั้นเรียนเนี่ยกี่อัตราเขาก็บอกว่าถ้าครบชั้นเรียน 1,300 อัตรา
แล้วท่านทำไง
ก็เรียกเจ้าหน้าที่มาถามว่าทำได้ไหมอยากได้ครู 1,300 อัตราให้กับทุกโรงเรียนในจังหวัดนนทบุรี นะครับเจ้าที่บอกว่าทำไม่ได้
เนื่องจากติดระเบียบ
เนื่องจากไม่ใช่หน้าที่ของ
อบจ.
อบจ.เป็นหน้าที่ของสปท.
อ้าว
ผมก็เอาระเบียบมาดูบอกไปเอาระเบียบมาดู
ค่ะ
ผมดูระเบียบแล้วว่าให้เรามีอำนาจจากการศึกษาได้ถ้าเราเซ็นข้อตกลงร่วมกับเขต กับสปท.เราต้องทำได้
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นก็สั่งให้เจ้าที่เสนอขึ้นมา
พอรู้ว่าทำได้ปั๊บ แล้วทำเลย
ทำโครงการเลยแล้วถ้าจะต้องใช้เงินคืนผมรับผิดชอบให้
โอ้
ก็ทำมาทั้งหมด 1,300 อัตราครบชั้นเรียน
ต่อจากนั้น
และนอกจากนั้นเรายังมีครูต่างประเทศให้กับทุกโรงเรียน
โอ้แล้วใครจ้างอ่ะใครจ้าง
นะครับโดยอบจ.จ้างจัดหาโดยมหาวิทยาลัยจุฬาและรามคำแหง ต้องให้ความเสมอภาคกับเด็กด้านการศึกษา
โอ้โห
กับทุกโรงเรียนในจังหวัดนนทบุรี
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดไม่ว่าจะโรงเรียนประถมมัธยม
จะ ได้หมดคน2 คน3 คน แล้วแต่จำนวนนักเรียนมากน้อย
ค่ะไปครับ
โรงเรียนมัธยมขณะนี้มี18 19ทั้งศึกษาสงเคราะห์ที่บางกรวย
โอ้โห
นะ มัธยมนะแล้วก็
มัธยม
มีของอบจ.อีก1โรง
ที่
ของอบจ.ที่ถ่ายโอนจากสปท.มามี1โรง
ชื่อโรงเรียนอะไรครับ
เดิมโรงเรียนวัดเพลงอยู่ในซอยไซม้า
ค่ะ
ตอนนี้ก็ เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนนนทบุรีวิไลย้ายมาอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์
นี่เลยที่ใหญ่ๆนี่เลย
ใหญ่เลยนั่นแหละตอนนั้นถ่ายโอนมาเด็ก140 ตอนนี้เด็กประมาณ
ค่ะ
3,000
<laughs> แล้วที่โรงเรียนนี้ยังเป็นอะไรไหมครับท่านผู้ชมโรงพยาบาลสนามเลย
เป็นโรงพยาบาลสนามให้กับจังหวัดนนทบุรีมี คนไข้ถึง 1,200
โอ้โหค่ะช่วยได้เลย
1,200 ซึ่งเราลงทุนค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ถึง10 ล้าน
ค่ะ
เรามีโรงเรียนถ่ายโอนมาสังกัดอบจเนี่ย34 แห่งมัธยม1แห่งวัดเพลง
จ้ะ จ้ะ
และประถม33 แห่งตอนถ่ายโอนครั้งแรกเนี่ยมีเด็กนักเรียนประมาณ
จ้ะ
8,000 ตอนนี้มีเด็กทั้งหมด
โอ้โห
18,000 ครู ทุกคนต้องท่องศัพท์ได้ ต้องพยายามใช้ภาษาอังกฤษกับเด็กตลอดเวลาสามารถสื่อสารกับต่างชาติได้
โอ้โห
เป็นภาษาอังกฤษจบป.6 ต้องคุยได้2 ภาษาแล้วผมมีความ ต้องการที่จะ ตั้งโรงเรียนมัธยมเป็นโรงเรียนแบบอินเตอร์ เด็กที่จบจากโรงเรียนอบจเนี่ยครึ่งหนึ่งรับจากบุคคลภายนอกครึ่งหนึ่งแต่ต้องจำกัดรายได้ของผู้ปกครองว่าต้องไม่เกิน3
ครึ่งหนึ่ง ค่ะ
หรือ 4 หมื่นจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาดู
ค่ะ
เพราะต้องการให้คนจนเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยมีโอกาสมาเดินทางนี้
โอ้โห
ไม่งั้นไปถ้าไปสวนกุหลาบไปสตรีนนท์ไปหอวังเนี่ยก็ต้องเสียค่าเทอมเทอมละประมาณ 3-4 หมื่น
จ้ะ
ซึ่งคนยากคนจนไม่มีหรอกไม่มีโอกาสหรอก
ไม่โอเค
ใช่ไหมเราต้องหาช่องทางให้เขาเดินได้สิ่งที่ต้องไปพร้อมๆกับการศึกษาคือคุณลักษณะ
จ้ะ
ของลูกหลานเราต้องปรับเปลี่ยนให้เป็นคนที่เข้มแข็งรวดเร็วจริงจังมีวินัยมีคุณธรรม
โอ้ค่ะ
5 สิ่งนี้ต้องควบคู่ไปกับการศึกษาของลูกหลานเรา
บุคลิก
วิชาการและภาษาต่างชาติ
แล้วก็
ให้ได้
ค่ะ
นะครับก็ด้านการกีฬาเรามีสนามฟุตบอลที่เป็นมาตรฐานมีสระว่ายน้ำที่ไม่เกินอันดับ5ของประเทศสวยงาม
ค่ะ จ้ะ
เรียบร้อยแล้วสนามฟุตบอลนี่มี2สนามเลยทั้งหญ้าเทียมหญ้าธรรมดา
ค่ะ
นะครับระบบไฟเบอร์เทิร์ฟ
นั่น
ซึ่งเป็นมาตรฐานของสากลสามารถแข่งกีฬานานาชาติได้
ค่ะ
สนามอบจเนี่ย สระว่ายน้ำก็เรียบร้อยแล้วใช้งานแล้วขณะเดียวกันโรงยิมขณะนี้เหลือประมาณสัก 50%
ค่ะ
นะครับ 4,000 ที่นั่งติดแอร์อย่างดี
โอ้โห
ไว้สำหรับแข่งกีฬาในร่มทั้งหมด
จ้ะ
นะครับจะเป็นศูนย์รวมตรงสนามวัดโบสถ์นะครับซึ่งต่อไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะไปตั้งอยู่ที่นั่น ซึ่งงบประมาณออกแล้วกำลังอยู่ระหว่างการจัดซื้อจ้างอยู่
โอ้ค่ะ
นะครับจะย้ายออกจากศูนย์ราชการไปเพื่อเอาศูนย์ราชการนี้ให้กับศูนย์ราชการที่อยู่ภายนอกแล้วเปิดเทอมเนี่ยเราจะมีลีกมัธยม
แต่ นั่น
เราจะมีลีกมัธยมฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอล บาสเกตบอล4ประเภทให้ลูกหลานเราแข่งกันทุกเสาร์อาทิตย์ไม่ว่าวิชาการก็ดีนะครับภาษาต่างชาติก็ดี
จ้ะ
ขณะเดียวกันคุณลักษณะ5ประการที่ผมพูดก็ดี
จ้ะ
สำคัญพอๆกัน จังหวัดนนท์เนี่ยเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ ซึ่งเราเตรียมความพร้อมเรื่องสิ่งแวดล้อมไว้เป็นอย่างดี
จ้ะ
ขยะเนี่ยท้องถิ่นอบตเทศบาลมีหน้าที่เก็บขนกำจัดปลายทางเป็นหน้าที่อบจ
นั่น
ขณะนี้เรามีโรงไฟฟ้าที่เกิดจากขยะเนี่ย
ใช้พลังงาน
ใช้พลังงานไอหลุมฝังกลบเราเนี่ยไม่ใช่ปล่อยให้แก๊สเรือนกระจกลอยไปในอากาศแล้วเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ น้ำที่ไหลลงไปก็ซึมไม่มี
ไม่มีเราจับก๊าซเรือนกระจกเนี่ย
จ้ะ
มาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าสร้างรายได้ให้กับ อบจ
อ้าว
โดยเอกชนลงทุน
อุ้ย
นะเราได้เดือนเป็นล้าน
โอ้ยยา
นะครับ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
หมด ขยะมลพิษหมดไปแถมมีรายได้เข้าอบจ
นะ เข้าอบจอีก
แต่สำคัญคือ ได้ปอดกลับมาใช่ไหม
ใช่ขณะเดียวกันขยะเก่าที่เราฝังกลบไว้หลายปีแล้วเนี่ย
จ้ะจ้ะขุดได้ไหม
เดิมทีเนี่ยเราต้องขนไป ฝังกลบที่นครปฐม
ทำไร จ้ะ
ตันละ150 บาทจ้างเขา
โอ้
นะครับแต่ตอนเนี้ย เราเอามาขายให้เขาไปผลิตกระแสไฟฟ้า
เอามาเป็นพลังงานเลย
เป็นพลังงานเลย
ทำลายเรียบร้อย
ทำลายเรียบร้อย
ได้พลัง
เราได้ตันละ35 บาท
อ้าว
จากต้องเสีย
เสีย 150จากลบกลายเป็นบวก
150กลับมาได้ 35 ถูก
จ้ะ
แล้วนอกจากโรงไฟฟ้า3โรงตรงบ่อขยะแล้ว
จ้ะ
เรายังมีขยะติดเชื้อ
อันนี้แยก
ซึ่งเรารับผิดชอบจังหวัดนนท์และจังหวัดใกล้เคียง
อ๋อ
มีอีก3เตาเผา
เพื่อที่จะทำลายอันนี้ไป
สิ่งแวดล้อมทำลายขยะติดเชื้อทั้งหมดตามโรงพยาบาลตามคลินิกต่างๆ
เอามาที่เรา
มาตรงนี้เราคตข้างหน้าเมื่อขยะต่างๆหมดไปแล้ว
จ้ะ
หมายความว่าขยะใหม่ก็เข้าเตาขยะเก่าก็รื้อร่อนขายหมดตรงนั้นจะปรับเป็นสวนสาธารณะ600 กว่าไร่ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมด
จ้ะ นี่ โอ้โห
ทุเรียนนนท์
นั่น
เป็นผลไม้ประจำจังหวัดเราอนุรักษ์และฟื้นฟูทุเรียนนนท์ครับก็ยอมรับว่าจังหวัดนนท์เนี่ยมีวัดดีๆเยอะมาก
จ้ะ
นะครับแล้วก็เกาะเกร็ดก็ดีสถานที่ท่องเที่ยววัดเก่าๆแก่ๆบางกรวยก็ดีบางใหญ่ก็ดีล้วนเป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวทั้งนั้นเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนว่าเที่ยวจังหวัดนนทบุรีเนี่ยใกล้ๆนะครับวันเดียวไปเช้าเย็นกลับได้สบายๆ
อบจนนท์ยินดีรับใช้
ก็จังหวัดนนท์เรานี่อันดับหนึ่งคือเรื่องการศึกษาค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ลองไปก็ เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะท่านก็ได้ทำโครงการที่ทิ้งขยะนะคะที่ไซน้อยค่ะ
จ้ะ จ้ะตอนนี้ความจริงไม่เชิงประจักษ์ความจริงไม่เชิงประจักษ์แล้วก็ที่มาผลสำลิดกำลังจะตามมา
ก็ประสบความสำเร็จ ค่ะ ใช่ค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ก็ดูแลเรื่องความสุขของพี่น้องประชาชนในตำบลบางกลางนะครับ ทุกเรื่องที่นายกท่านนายกได้มอบหมาย
จังหวัดนนท์เนี่ยผมถือว่าเป็นก้าวแรกๆของประเทศเราที่มีความเจริญ
เพราะว่าเราอยู่ติดกรุงเทพเลย
อยู่ติดกับกรุงเทพปริมณฑลนะครับซึ่งเป็นจังหวัดที่พัฒนาต่อมาจากกรุงเทพได้เป็นอันดับแรกของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นมันสบายใจได้ถ้าเรามีนายกอย่างนี้มีรองอย่างนี้มีบุคลากรของอบจอย่างนี้ถือว่า
ครับ ท่านธงชัยเนี่ย
พัฒนา
วิสัยทัศน์ที่เป็นธรรมที่เป็นกลางช่วยเหลือทุกฝ่ายทุกคน นะครับท่านลงช่วยหมดนะครับ
วันนี้เราเห็นทุกภาคส่วนเลยกี่เข็มแต่ต้องรอไหมถามนิดแค่ท่านรองวิภา
คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีอะค่ะท่านประสานกับสภากาชาดไทยเพื่อที่จะติดต่อวัคซีนชนิดที่ดีที่สุดนั่นก็คือโมเดอร์นาซึ่งตอนนั้นสภากาชาดไทยเนี่ยเปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นอบจ.สามารถจัดซื้อเพื่อมาฉีดให้กับประชาชนในจังหวัดได้นนทบุรีเนี่ยต้องถือว่าได้มากที่สุดในประเทศไทยก็คือได้ประมาณ 140,000 โดส ตอนนี้เราฉีดมาเรื่อยๆก็เหลืออยู่ประมาณ 5-6 หมื่นโดสซึ่งเราจะฉีดทุกวันพฤหัสอะค่ะของทุกเดือน ที่เซ็นทรัลเวสเกตที่เดียวค่ะวิธีการลงทะเบียนเนี่ยก็คือลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนนพร้อมหรือไม่ก็ลงทะเบียนมากับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีได้ค่ะ
ก็คือทุกคนในช่วยนายกคือไม่ได้มีการแบ่งงานกันชัดเจนหรอกคือ เหมือนงานโยธาเนี่ยพี่ไพโรจน์ดูงานถนนเนี่ย
ค่ะก็แบ่งกันไป
ส่วนใหญ่มีปัญหาก็ช่วยกัน
ค่ะ
น้ำท่วมน้ำอะไรก็ไปก็ถือว่าช่วยนายกแบ่งเบาภาระ
ทุกฝ่าย ค่ะ
ท่านนายก
ค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะความสามัคคีทำสิ่งดีๆให้กับชาวจังหวัดนนท์ค่ะผู้บริหารไม่ใช่นั่งอยู่บนหอคอยคอยละคอยสั่งคอยว่าใครจะมาดีหรือไม่ดีแต่ที่สำคัญชุดนี้เป็นชุดที่ลงพื้นที่เพื่อรับปัญหาแล้วมาแก้เพื่อพัฒนาให้กับคนนนทบุรีค่ะประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเย้ ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้ท่านรองจำลองคำสาเนี่ยพามาดูที่นี่ที่นี่คือ
สนามกีฬาสเตเดียมครับ
ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ
ที่เราได้มาซื้อที่ใหม่นะครับซึ่งติดกับสนามกีฬาจังหวัดแห่งเก่านะครับมีเนื้อที่ประมาณ30ไร่เรารีโนเวทใหม่นะครับ
ใน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำลู่วิ่งทำปูหญ้าใหม่เพื่อให้พี่น้องประชาชนมาใช้ออกกำลังกายได้ตลอด เราซื้อที่ต่อเพื่อจะสร้างอาคารอบจ.แห่งใหม่นะครับ
อัน ซึ่งมีความสูงถึง
15 ชั้นอันนี้ก็เป็นสนามกีฬานะครับ ขนาดจุคนได้10,000ที่นั่งนะครับ เป็นสนามฟุตบอลและลู่วิ่งที่ทันสมัยนะครับใช้งบประมาณก่อสร้าง 332,600,000 บาทถ้วน นะครับ จังหวัดนนทบุรีนั้น งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ท่านนายกพร้อมทีมบริหารพร้อมสมาชิกสภา องค์การบริหารจังหวัดทุกท่าน ก็จะใช้งบประมาณของท่านให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนคนในจังหวัดครับ
นักกีฬาไทยได้มีสนามที่จะ แข่งจริงสนามที่มาตรฐานจริง ท่านขาใช้งบประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้จ่ายขาดจากเงินสะสม114 ล้านบาทครับ
โอ้โหค่ะแล้วนี่ความจุอะไรต่างๆความปลอดภัยต่างๆนี่มาตรฐานเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับที่
นี่ถ้าว่าแข่งโอลิมปิกได้เนี่ย
ครับกีฬาเยาวชนต่างๆได้ครับ มีสนามกีฬาแล้วเราต้องมีสระว่ายน้ำ
ไป
นะครับแล้วก็ต้องมีสเตเดียมที่กำลังก่อสร้างปีนี้ก็จะมีต่อไปเราจะมีสนามฟุตซอล
นั่น
อยู่ที่นี่หมด
บาสเกตบอลวอลเลย์บอลอยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็ติดแอร์ด้วย
ครับ ครับจะจุคนได้ประมาณ 4,000 ที่นั่ง
ขยะธรรมดา เราก็นำมาเพื่อจะฝังกลบแล้วก็จัดเก็บแต่ที่สำคัญที่ขยะติดเชื้อถังแดงๆเหล่านี้ จะได้การบำบัดและก็เผาเพื่อสวัสดิภาพเพื่อสุขอนามัยของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีขยะที่ติดเชื้อเหล่านี้จากโรงพยาบาลที่ไหนก็แล้วแต่แต่ที่จังหวัดนนทบุรีก็นำมาเพื่อที่กำจัดโดยการใช้เผาเพื่อให้มัน ไม่เกิดมลพิษแล้วก็ไม่เกิดการติดต่อ
เตา กำจัดขยะมูลฝอยติดเชื้อเนี่ย มีไม่ครบทุกจังหวัด
อันนี้เราเป็นเท่ากับศูนย์เราเป็นศูนย์กลางเลยไหม
ก็ถือว่า รองจากกรุงเทพมหานครอบททั้ง 45 แห่งจะ MOU ให้อบจเนี่ยบริหารจัดการขยะ
ค่ะ
แต่เพียงผู้เดียว
มีทั้ง
กระแสไฟฟ้า 9.5 เมกะวัตต์ครับแต่ทำการขายแค่ 8 เมกะวัตต์ครับ
แล้วเหลืออีก
อีก 1.5 ก็คือเอาใช้ใน power plant ครับใช้ในโรงไฟฟ้าลำดับแรกเลยก็คือผ่านเครื่องร่อนก่อนครับเขาเรียกเครื่อง pre-shredder ก็คือสับย่อยก่อนครับ
สับย่อยเสร็จ
ฉีกขยะให้เป็นชิ้น
เล็กๆ
เล็กๆครับ
ตามขนาดที่มันจะ
ใช่ครับ
ทำ นี่แหละครับท่านผู้ชมรถที่วิ่งเข้ามาทั้งวันเพื่อเอาขยะเหล่านี้ไปทิ้งแต่เดี๋ยวนี้ทิ้งเสร็จแล้วมันกลายเป็นพลังงานที่จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขายให้กับโรงงานไฟฟ้าแต่ที่สำคัญคือมันหมดมลพิษ ที่เราขยะหมดไปภูมิทัศน์ก็จะกลับมาเรื่องราวของน้ำก็จะใสและมีออกซิเจน
นะครับลดมลภาวะแล้วก็จะได้พื้นที่ใช้งานกลับมาครับ
ขยะทั้งหมดที่มาฝังกลบเป็นหลายปีแต่วันนี้มันมีมูลค่ามันมีทั้งมลพิษแต่ที่สำคัญไม่ใช่เรื่องนิดๆที่เราจะเอามาทำเป็นพลังงานแล้วก็ขายให้การไฟฟ้า สิ่งที่เรามองว่าไม่มีค่าแต่มันนี่คือพลังงานของประเทศชาติเลยครับมลพิษ ขยะที่มีมากมายมหาศาลอยู่ในจังหวัดนนทบุรีแต่วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างได้คลี่คลายเพราะว่าเรามีโรงงานไฟฟ้าเข้ามาใช้ขยะมาเป็นพลังงานแล้วได้ไฟฟ้าออกมานี่คือการหมดแล้วได้ประโยชน์หมดแล้วได้ สุขภาพหมดแล้วได้เงินเพราะฉะนั้นขยะหมดไปได้ไฟมาแทนเย้เดือนพฤษภาเรามาเที่ยวกันที่
เกาะเกร็ด
เราจะมีทุเรียนที่
อร่อย
แล้วก็
หวานมัน
ไม่ว่าจะยากดีมีจนทุกคนมีสิทธิ์ต้องเรียนต่อไปจะมีโรงเรียนนานาชาติที่จังหวัดนนทบุรี
จะรวยจะจนต้องมีการศึกษาที่ดีครับ เรื่องของด้านกีฬา เรื่องของทักษะชีวิต เรื่องของการแข่งขันด้านวิชาการท่านสนับสนุนเต็มที่ครับ
ที่นี่จริงๆแล้วโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด นนทบุรีทั้ง 34 แห่ง
จ้ะ
โดยเฉพาะที่นี่เป็นมัธยม1แห่ง
หนึ่งแห่ง
นะครับ ครูเนี่ยพันกว่าชีวิตทั้ง 34 แห่งเนี่ย
จ้ะ
จะทำงานเหนื่อยกว่าครูสพฐเยอะ
ให้โอกาสทางการศึกษา
พัฒนาความรู้
เพื่อลูกหลาน
งานทอดผ้าป่า
งานอะไรนะ
งานทอดผ้าป่าค่ะ
เนี่ยค่ะ ชื่อ
เจม ส้มค่ะ
เมียนค่ะ
สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสกลนครร่วมกับสสนิยมเวชกามา พร้อมโดยทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชน ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีณสำนักสงฆ์ศรีวิไลวันคงคา บ้านสวรรค์อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครเพื่อสร้างที่พักสงฆ์และเจดีย์หลวงปู่สวน อดีตเจ้าอาวาสแหมขออนุโมทนาสาธุด้วยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะนี่คือพลังศรัทธาจากข้างหลังเราเยอะมากเลยนี่ยังมีพลังศรัทธาอีกนะคะตอนนี้ก็ช่วยกันแกะเพื่อส่งบุญส่งทรัพย์เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราส่งเสริมเรื่อง
กับบนไก่นานาชาติที่อำเภอเต่างอยครับ
โอเค
เป็นทีมข่าว
ค่ะทีมข่าว
ก็รู้สึกดีใจที่วันนี้อบอุ่นแล้วก็ มากบุญ
บ้านเมืองตอนนี้ก็อยู่ในภาวะแบบนี้ก็ต้องช่วยกัน
เขาบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง และถ้าท้องอิ่มอิ่มปากอิ่มท้องอิ่มบุญอิ่มใจค่ะ สาธุ
ซึ่งจังหวัดพิจิตรของเรา มีเกษตรกรปลูก มะยงชิดกับมะปรางเนี่ย นะครับก็ประมาณ 2,000 กว่าไร่
โอ้โหมหาศาลเลย
ครับ แล้วก็จุดเด่นของเราคือหวาน และกรอบและลูกใหญ่ด้วยนะครับในช่วง วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ จังหวัดพิจิตรของเราจะมีการจัดมหกรรมของดีเมืองพิจิตร ประจำปี 65
แล้วก็มางานวันที่ 11 ถึง 13 ให้ได้
ต้องมา แล้วจะรู้ว่า มันเป็นของดีจริงๆ
การท่องเที่ยวมีหลายแบบก็ท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็เป็นอีกด้านหนึ่งคนมาชมสวนแล้ว ได้ชิมได้ ซื้อไปทานแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย
ท่านผู้ว่าของเราไม่ว่าจะเป็นนายกประธานสภาในอำเภอต่างๆที่อยู่อำเภอสากเหล็กในจังหวัดการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ผลไม้ที่หนึ่งเดียวที่เรามีความสุขก็คือมะยงชิดลูกเป็นชนิดลูกเท่าไข่ไก่
มะยงชิดนี้ปลอดสารแน่นอนเพราะว่ากินโดยไม่ต้องล้างปลอดภัยแน่นอน
และมีที่เดียวครับ
ที่สากเหล็ก
สากเหล็ก
อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคมครับหน้าโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับเทศกาลของดีเมืองพิจิตรมะยงชิดจังหวัดพิจิตรครับ กรอบนอกหวานนุ่มหนุบในครับ
พวกเราคือจิตอาสา เหล่านี้คือแพทย์อาสาที่เข้ามาที่จะขันอาสาดูแลพี่น้องประชาชน
บรรเทาทุกข์ บำรุงสุขให้แก่ชุมชนของเรา
เราต้องการปลูกจิตสำนึกในการใช้ภูมิปัญญาของสมุนไพรไทยและเปลี่ยนครัวให้เป็นโรงพยาบาลหรือคลินิกเล็กๆประจำบ้านทุกบ้านทุกครัวเรือนนะคะ
จิตอาสา
สุขภาพต้องมาที่หนึ่งครับ
เพื่อประชาชนโดยการเรียนการอบรม
ประชาชนควรได้รับควรได้รู้ก็คือเรื่องของภูมิปัญญาที่มีอยู่ในบ้านเรา
พวกเราคือ
จิตอาสา
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อได้ครับ
พวกเราคือจิตอาสา เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนที่ป่วยไข้ในชุมชนและก็ ในท้องถิ่นจังหวัดตนเองค่ะ เยี่ยม
ร่มเกล้าเยาวชนเพื่อแพทย์อาสา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เราก่อตั้งที่นี่ตั้งแต่ปี 2550 ค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
15 ปี
และรับประกันได้ว่าที่นี่ทั้งบรรยากาศดีนะคะ โอโซนอันดับ 7 ของโลก แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ที่นี่จะรักษาคุณทั้งภายนอกและภายในค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าที่นี่เราคือ
DNA เขาใหญ่
วิจัยพัฒนาจะประกวดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเรายังส่งเสริมให้ก่อเกิดอาชีพด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านสนใจนวัตกรรมด้านเกษตรนวัตกรรมด้านสุขภาพ ก็สามารถที่จะสอบถามไปได้นะคะ ค่ะ